สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปกิน Mil Toast กัน เรามาแวะร้านเครื่องเขียนฟุ้งฟิงก่อนร้าน I found something good ที่สยาม ไปค่ะ ไปดูกัน IVD เป็นเบคอนนะคะ because bacon is real ค่ะ น่ารักอ่ะ คือแบบ ต้องเป็นสติกเกอร์ประจำตัวแน่เลยอันนี้ โปสการ์ดจากหนังดังนี่ Begin Again นี่ชอบนะ มีเรื่องอะไรอีก โอ้ย Ten Things I Hate About You แบบโอ้ยอันนี้ Princess Diary เคยดูปะชอบมากเลย มีแบบ Planner เหรอ อารมณ์ things to do แบบชิคๆนี่ก็สติกเกอร์นี้คือดี แล้วเราก็มาสะดุดตากับอันนึง เรามีความมั่นใจว่านี่คือคู่บ่าวเราแน่ๆ ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่ ใช่จริงๆ เจยอน ผู้บ่าวเราเองค่ะเซตสติกเกอร์ค่ะ แต่ถ้าซื้อหนึ่งอันคงไม่ได้ ต้องเก็บให้ครบแน่เลย เซตกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำของเรานะคะ
อยากได้ดอกไม้อ่ะไม่มีดอกไม้น่ารักน่ารักเลยอ่ะ แล้วอันนี้คือ
ถ้าเราดอกพอเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ <laughs> ลายดอก
เอ้ยอันนี้ดีกว่าเคยคิดว่าจะซื้อ
ค่ะ โอ้ น่ารักมาก เธอสติกเกอร์ basic เขาก็มีอยู่นะเธอ เราก็สีแบบสีสวยมาก ความพาสเทลนี้ เฮ้ยสีดีมากเลย มีเสื้อด้วยนะเธอ เออ ลายคือแบบ คิ้วอะ เฮ้ย มีผ้าห่มด้วยมินิมาก มากเลย นี่คือแบบธีมคริสต์มาสซื้อไว้ ใช้ปีหน้าแล้วกันเนาะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับคริสต์มาส ถ้ามาสายสำหรับปีนี้ ปีต่อไปก็ยังทันค่ะ ความคิดว่าอยากแบบแต่งบ้านอะไรแบบเนี้ยแบบ เออหาอะไรแบบนี้ไปติดผนัง มีกลิ่นหอมด้วยนะเธอ หอมจริง ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าดงกิบตอก ชิวๆอุ้ย ชิว ชิวไปหมดเลย อืม โอ้โห ดี เสร็จแล้วหลังจากที่เราพาเพื่อนสาวมาซื้อของค่ะ ต่อไปก็ไปที่ main destination ของเรา Mil Toast แม่จ้า Mil Toast House ไปกินไป3ห้องแถว เราคือที่นี่ไปกันเลย จากน้องคนนี้ก่อนเลย เป็นไง
หวานน้อยกว่าที่คิดแต่อร่อยเด้อ
แล้วเราก็ถึงตาของเรา My turn นุ่มมากๆ ต่อไปก็ถึง Toast turn นะคะ แล้วได้เวลากลับบ้านค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิป Zanita Goes Round ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปดูกันเราจะพาไปกินอะไรต่อไป พาไปเที่ยวไหน บ๊ายบาย